วัดทองธรรมชาติ ตั้งอยู่ ที่ถนนสมเด็จ เจ้าพระยา อยู่ในซอยถนนเชียงใหม่ ภายในซอยจะเป็นที่ตั้งของโรงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า และวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ต้องเดินเข้าไปเกือบถึงท้ายซอยนะครับ เข้ามาจนสุดทาง ก็จะพบซุ้มประตู ของวัดทองธรรมชาติวรวิหาร ซึ่งอยู่ติดกับ วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ฝั่งตรงข้ามวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี คือที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งคือโรงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เมื่อเดินผ่านเข้ามา จะเจอซุ้มประตู ทางเข้า วัด เดินตรงเข้ามาสักเล็กน้อย ก็จะเจอพระอุโบสถของวัดตั้งอยู่ด้านหน้าเลย ด้านขวามือ ของ พระอุโบสถ จะเป็นซุ้มศาลา ประดิษฐาน พระพุทธรูป นาคปก ด้านซ้ายมือ หน้าทางเข้าพระอุโบสถ จะมี ศาลา ซึ่งประดิษฐาน องค์ เจ้าแม่ กวนอิม จะเข้าไป ในเขตพระอุโบสถ เพื่อไหว้พระพุทธชินชาติ เข้ามาภายในเขต พระอุโบสถแล้วจะเจอพระอุโบสถตั้งเด่นตะการอยู่ ด้านหน้า ดูสะอาดเรียบร้อย เป็นธรรมชาติมาก มี เจดีย์ องค์เล็กๆอยู่ทั้งสี่มุม ถ่ายจากด้านข้าง องค์พระอุโบสถ โดยทั่วไปจะเป็นสถาปัตยกรรม หางหงส์ใบละกา หน้าต่าง ประดับด้วยกระจก เดินขึ้นมา หน้าพระอุโบสถ จะเห็น อับเฉา สององค์ ลักษณะคล้ายๆฮ่องเต้ นั่งอยู่บนบัลลังก์เก้าอี้ อับเฉานี้ นำเข้ามาจากเมืองจีน เดินผ่าน เข้าไปภายในพระอุโบสถ จะพบกับพระพุทธรูปที่สวยงามมาก ซึ่ง เรา ทราบว่า ชื่อว่า พระพุทธชินชาติ ภายในพระอุโบสถ จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพุทธประวัติ ด้านล่างของ ผนัง ส่วนด้านบนของผนัง จะเป็นรูป เทวดา ผมจะขอ กราบ ไหว้พระพุทธชินชาติ ขอให้ ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ มีโชคมีชัยมีสวัสดิการ มีสุขภาพที่ดีครับ เข้ามาอย่างด้านหลังของพระอุโบสถ จะมีตั้ง พระพุทธรูปปางนาคปก ด้านหลังพระพุทธรูปปางนาคปก จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง แต่ดูแล้วน่าจะเป็นภาพที่เพิ่งวาดขึ้นมาใหม่ แต่บานประตูสวยงามมากครับ เป็นลาย รดน้ำปิดทอง เดินอ้อมตามทางมาด้านหลัง ของพระอุโบสถ ก็จะมาพบกับ พระวิหาร ที่ซึ่ง ประดิษฐาน พระพุทธรูป สิบทัศอยู่ครับ วิหารหลวงพ่อสิบทัศ ลักษณะการก่อสร้าง คล้ายกับ พระ วิหาร หรือพระอุโบสถที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม คือไม่มีหางหงส์ใบละกา หน้าบันเป็นรูปปูนปั้น